一二ดิ一二三四นะ一一二三四五六
อ่ะหนูใส่อ่ะทิก้าใส่ อืมอ่ะใส่ หนึ่ง
ให้ป้าปั๊บนั่งไหนลูก ทิก้าให้ป้าปั๊บนั่งตรงไหน
ไม่ฟัง
เอาใส่กันใส่กัน
เอ้ยเก่งมากเดี๋ยวก่อนอ่ะเอาออกมาก่อนอ่ะ อืม หายไปสองตัวอืม อืม เอ้ย เอ้ยใส่สิบดีๆดิสิบอ่ะ หมุนนี่หมุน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  หมุนเออหมุน ออกเดี๋ยวหมุนเยอะหมุนน้อยๆพอโอเค โอเคอ่ะ หมุนมั่วเราอ่ะเออเย้ ได้ยัง กดแล้วใส่ได้โอ้ย โอ้ย ปวดเหรอ หรอ ไม่ได้โทรมั้ง ที่ไหนนะที่นั่นมีอะไรนะ อ๋อ ใช่ใช่แม่โทรหา